การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ดี เพราะไม่หนักจนเกินไป ทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถทำได้ อีกทั้งไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆ นอกจากนี้การเดินยังให้ประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยการแพทย์ฮาร์วาร์ด ประเทศสหรัฐอเมริกา เผยว่าเพียงแค่คุณเดินออกกำลังกายทุกวันจะส่งผลดีต่อร่างกายอย่างที่คุณคาดไม่ถึง หนึ่ง ช่วยลดน้ำหนัก การเดินช่วยลดการทำงานของยีนที่มีผลต่อการเพิ่มน้ำหนักตัวลงครึ่งหนึ่ง หากเราเดินเร็วต่อเนื่องวันละหนึ่งชั่วโมง จะทำให้ร่างกายได้มีการเผาผลาญ และหากทำควบคู่กับการดูแลในเรื่องของการกินอาหารแล้ว คุณก็จะมีหุ่นฟ้อหล่อเฟี้ยวสวยเรียวอย่างแน่นอน สอง ช่วยแก้อาการติดของหวาน จากการทดลองพบว่าการเดินวันละ สิบห้า นาทีจะช่วยลดความอยากกินของหวานลงได้ โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีนิสัย ยิ่งเครียดยิ่งกินขนมหวาน สาม ลดความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งเต้านม ข้อมูลของสมาคมโรคมะเร็ง ประเทศสหรัฐอเมริกา เผยว่าคนที่เดินออกกำลังกายสัปดาห์ละ เจ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ก็คือวันละ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งเต้านมได้ถึงร้อยละสิบสี่เลยทีเดียว สี่ ลดอาการปวดข้อ การเดินจะช่วยลดอาการปวดข้อ โดยเฉพาะข้อเข่าและข้อสะโพก ที่มักมีปัญหาเมื่อมีอายุเพิ่มมากขึ้น ห้า เพิ่มภูมิต้านทานในร่างกาย โดยการสำรวจสุขภาพของชายหญิงกว่า หนึ่งพัน คน พบว่าคนที่เดินออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ ยี่สิบ นาที ต่อเนื่องกัน ห้า สัปดาห์ จะมีสุขภาพดีกว่าคนที่ออกกำลังกายสัปดาห์ละครั้งถึงร้อยละสี่สิบสาม เลยทีเดียว นอกจากนี้หากเจ็บป่วยแล้วก็จะหายไวกว่าปกติอีกด้วย การเดินคือการก้าวไปข้างหน้า ก็เหมือนชีวิตเรานั่นแหละครับ ต้องก้าวเดินไปสู่อนาคต ซึ่งก็แล้วแต่เราอีกแหละครับว่าอยากจะมีอนาคตแบบไหน